สวัสดีครับ บอยนะครับ อ่า คลิปนี้จะมาแนะนำขั้นตอนการทำงานออกแบบตู้ลำโพงที่ผมทำนะครับ อ่า ดอกเนี้ยจะเป็นดอก สิบห้า นิ้วนะครับ ที่ลูกค้าจะใส่ใน รถสองแถวนะครับ เพราะเขาเคยทำ จากที่อื่นมาแล้ว แต่มัน เสียงออกไม่เต็มไม่ work อ่า เขาก็เลยอยากจะให้ออกแบบให้หน่อยแล้วเดี๋ยวเขาไปจ้างช่างทำแถวบ้านนะครับ อ่า มาดูกันว่าเป็นยังไงนะครับ อ่า อันนี้คือดอกที่ลูกค้านำมานะครับ เป็นดอก สิบห้า นิ้วนะครับ ที่ใช้งานอยู่ อ่า ถอดจากตู้นะครับ ตู้เก่าในรถสองแถวของเขานั่นเอง นะครับ อ่า ตอนแรกลูกค้านะครับ อยากได้เป็น อ่า อันนี้คือตู้เก่านะครับ ใน ในรถที่ ที่เขาทำไว้ อันนี้คือตู้ที่ก่อนที่จะรื้อออกมานะครับ อ่า อยากได้ลักษณะประมาณนี้นะครับ อ่า แล้วลูกค้าก็วาดรูปส่งมาคือสิ่งที่เขาอยากได้คือเขาไปได้ดอกลำโพงอีกดอกหนึ่งมานะครับ อ่า ก็เลยอยากจะถามว่าจะใส่ที่เดิมเนี่ย ที่เดิมตรงเนี้ย อ่า พื้นที่อยากจะได้ขนาดตู้เท่าเดิมเนี่ยเลย จะใส่สามดอก อ่า ลูกค้าบอกว่า ช่างเดิมบอกว่าใส่ได้ แต่ผมดูแล้วใส่ไม่ได้ ลองคำนวณแล้วนะครับ ลองทำแล้วมันใส่ไม่ได้นะครับ อ่า จะทำแบบนี้ใส่ไม่ได้ก็เลย คุยกันต้องใส่แบบเดิม เพราะว่า ผมก็แนะนำเขานะครับ ตามความจริงว่า อ่า การที่จะใส่สามดอกเนี่ย พื้นที่มันต้องได้ด้วย อ่า ถ้าคุณจะเอาคุณภาพเสียงด้วย แต่ถ้าในพื้นที่เท่าเดิมเนี่ย อัดเข้าไปสามดอกปุ๊บ กลายเป็นพื้นที่มันน้อยเกินไป อ่า เนี่ยลูกค้าฟังแล้วเข้าใจ เก็ต จบ ก็เลยเป็นสองดอก ก็เลยมาเริ่มวัดค่าดูกันว่าความถี่เท่าไหร่นะครับ อ่า ความถี่เท่าไหร่ จะตัดตู้ที่เท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ยครับ อ่า ผมก็ เริ่มออกแบบนะครับ เมื่อได้สิ่งที่ต้องการคือความถี่ตู้ต่ำสุดเท่าไหร่ สูงสุดเท่าไหร่ ผมก็เริ่มออกแบบเลย อ่า นี่ครับ อ่า ในตัวโปรแกรมนะครับ เขา ไม่รู้หรอกครับว่าเราจะจัดทรงแบบไหนยังไง อ่า นี่คือการออกแบบที่โปรแกรมมันรู้ว่าเป็นตู้สี่เหลี่ยม ตู้ปิด ตู้เปิดยังไง อยู่ข้างไหน มันรู้แค่นั้น ที่เหลือเราต้องมาแปลงเองครับ อ่า แปลงเองยังไง นี่ครับ ผมก็ต้องมาแปลงขนาดต่างๆนะครับ ให้ได้ทรงตู้ตามที่เขาต้องการ แต่ปริมาตรเท่าที่เราออกแบบ เหมือนกัน นะครับ อ่า อันเนี้ยก็คือ ลูกค้าก็ได้เป็น paper ไป ปริ้นออกมาเป็นเอกสารเป็นใบ ไปให้ลูกค้านะครับ อ่า อันนี้ก็คือจบงานนะ ลูกค้าก็ไปตีตู้ใส่ที่เดิม ขนาดที่ออกมาตัวนี้ อ่า รู้สึกว่าจะเล็กกว่าเดิมเยอะนะครับ ความกว้างนี้ลูกค้าส่งขนาดมา หนึ่งร้อยหกสิบสอง อันนี้น่าจะอยู่ประมาณ หนึ่งร้อ อยสิบ ความลึกก็จะสั้นกว่าประมาณสิบเซน เห็นไหมฮะ ปริมาตรตู้เนี่ยมันต้องสัมพันธ์กับดอกนะครับ ไม่ใช่ว่าจะตีตามใจชอบนะครับ ตีตามใจชอบทำได้ครับ แต่เสียงออกมามันก็คาดเดาไม่ได้ครับ อ่า อันนี้คือสิ่งที่เรา มองเห็นเลย ไม่ต้องคาดเดานะครับ ว่ามันแมทกันไหม มันดีที่สุดตรงไหน มันได้อย่างที่เราต้องการไหม ความถี่ต่ำสุดได้ไหม ความถี่สูงสุดได้ไหม อ่า เนี่ยครับ ทุกอย่างเราเห็นในจอภาพบนโปรแกรมหมดเลย นะครับ โอเคครับ ก็เป็น guideline นะครับ เป็นแนวทางให้สำหรับคนที่ออกแบบตู้นะครับ อ่า หนึ่ง คุณต้องรู้ว่าดอกของคุณเนี่ย มันลงความถี่ได้ที่ต่ำสุดเท่าไหร่ ถูกไหม แล้วสูงสุดที่จะไปต่อกับเสียงกลางได้แค่ไหน ตรงไหน อ่า นี่คือจุดที่เราต้อง fix ก่อนว่า ตู้ใบเนี้ยเราจะออกแบบยังไง อ่า เมื่อเราได้ ข้อกำหนดแล้วว่าต่ำสุดสูงสุดที่เท่าไหร่ เราถึงไปออกแบบเพื่อให้ได้ ตามที่เราต้องการ อ่า และขนาดต่างๆมันจะออกมาเองในตัวโปรแกรมเราจะเห็นเลยว่าเล็กไปไหม ใหญ่ไปไหม ใหญ่กว่าที่ลูกค้าต้องการไหม อ่า ถ้ามันใหญ่เกินมันใส่ได้ไหม อ่า ถ้าเล็กกว่าไม่มีปัญหา แต่ถ้าใหญ่กว่าจบ อืม เพราะฉะนั้นมันก็ต้องไปใช้ port ลมช่วยไหม อ่า ในขณะถ้าเดิน port ลมช่วยได้ไหม อันเนี้ยพอเราออกแบบทุกอย่างมันจะเห็น แล้วก็คุยกับลูกค้า คุยกันแบบ ตรงๆให้เห็นภาพลูกค้าก็จะ get เข้าใจ รับได้จบ อืม เป็น guideline ให้ครับสำหรับท่านที่ กำลังศึกษากำลังอยากออกแบบ มีอะไรเดี๋ยวเราค่อยมาดูคลิปต่อไป อ่า คลิปต่อไปผมจะทำ คลิปของตู้รถแห่อะไรตู้เขาเรียกตู้เทอร์โบใช่ไหมผมก็เรียกไม่ถูก ลูกค้าส่งรูปส่งดอกมาให้ดอก ยี่สิบเอ็ด นิ้ว เดี๋ยวมาดูกันครับ น่าสนุก <laughs>